เอาสบายดี เอฟ ซี หมดสุผู้สุคนเนาะสบายดีเช้าวันจันทร์เนาะสำหรับเดือนสิบ ปีสองพันยี่สิบมื้อนี้อยากให้ท่าน ผู้ชมหรือ เอฟ ซี ทุกคนมาติดตามเบิ่งนำกันว่าคลิปนี้สำคัญส่ำใด จะ มาแฉกลโกง ของแม่ค้า เกี่ยวกับตาซิ่งเนาะพี่น้อง และสิ่งปกติมันสิเป็นจั่งใดสิ่งโกงมันสิเป็นจั่งใดแล้วองศาของสิ่งอยู่มันจะเป็นจั่งใด เนาะเอามาเบิ่งนำกันเพราะว่าข้าพเจ้าได้ไปเจอกับตัวเองเนาะอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่ง เนาะ อยู่ประเทศเฮานี่แหละอยู่ลาวเฮาเนาะ หลายๆคนก็สิพบพ้อแต่ว่าบ่กล้า บ่ฮู้เนาะหรือว่าถือเบาบ่หรือว่าโอ๊ยน้อยเดียว ส่วนหลายจะเป็นการถือเบาเนาะว่า โอ้บ่เป็นหยังดอกได้ขีดสองขีดแต่ถ้าเราซื้อจำนวนหลายพี่น้อง มันก็จะเพิ่ม เป็นเงิน หลายสิบหลายหลายร้อยหลายสิบหลายพันหลายแสนได้เนาะ ถ้าเวลาเขาเจ้าขายสัตว์ ขีดหนึ่งห้าสิบเอ่อขีดหนึ่งห้าพันสิบโลหนึ่งห้าสิบนี่เนาะ หรือว่าซี้นงัวโลจะเจ็ดสิบ ขีดเจ็ดพันเลยพี่น้องสิบขีดก็เจ็ดสิบพัน เขาเจ้าจะโกงเอา โลละสองสามขีดสิบคนก็ได้ไปอยู่สองสามโลแล้วพี่น้อง เอาฉะนั้นเราสิมาสรุปนำกันเลยว่าสิ่งกลโกงสิเป็นจั่งใดและสิ่งธรรมดาสิเป็นจั่งใด ฝากกดไลค์กดแชร์ ไปหาแม่ค้าที่เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ให้เปลี่ยนนิสัยแบบนี้เพราะว่า เจ้า เป็นคนหนึ่งที่เฮ็ดผิดแล้ว สามารถเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อน ปลาตัวเดียวเน่าคับข้องพี่น้อง เนาะมาติดตามนำกันเลย มาเบิ่งสิ่งปกตินี่พี่น้องถ้าสิ่งปกติเขาจะเอาฟางซิ่งขึ้นนั้น และจุซื้อเลขศูนย์ในนี้เนาะ สังเกตเบิ่งมุมนี้มันก็ ไปขีดหนึ่ง เบิ่งเบิ่งมุมนี้มันก็จะลดขีดหนึ่งเลยพี่น้องเรื่องมุมของตาซิ่งเนาะ ฉะนั้นล่ะอันนี้คือสิ่งปกติ เวลาเอาผางซิ่งออกมันก็จะลงสองขีดพี่น้อง เนาะ ถือว่าสิ่งปกติตัวนี้เนาะ เอาผางซิ่งใส่ นี่ซื้อเลขศูนย์นี่คือปกติพี่น้องมาเบิ่งบ่ปกติมันสิเป็นจังไดบาดนี้เนาะ เอามาเบิ่งสิ่งบ่ปกตินี่พี่น้อง เนาะ เพิ่นจะเอาฟางซิ่งออกเราปรับเลขเข็มนี่ อยู่ในเลขศูนย์เนาะให้มันได้องศา สิบสองโมงตรงคือเลขศูนย์ตัวนี้เนาะ และเพิ่นจะใส่ฟางซิ่งนี้ ไปวางอยู่บนหน้าซีนพี่น้อง เนาะ อ๋อเพิ่นว่าเอาซีนในโลนึงอันนี้ขอโทษเนาะอันนี้บ่แม่นโปรโมทสินค้าอันนี้เนาะ ซีนโลนึงเป๊ะนี่พี่น้อง เนาะแต่ถ้าเอาขึ้นผางซิ่ง มันจะเป็นโลสองเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ไอ้ซีนโลเจ็ดสิบนี่โลสองขีดได้เอาเลยบ่บางคนสลาใจเอาเลยกระเทือกอยู่แปดสิบสี่พันกีบกินไปละสิบสี่พันกีบแล้วพี่น้องเนาะให้ระมัดระวังตัวนี้เนาะหลังจากเอาเข้าออกหลังจากเอาซีนออกเนาะแน่ผางซิ่งกินไปละสองขีดพี่น้องข้าเจ้าจะไปตลาดใดถ้าเห็นผางซิ่งบ่อยู่ในซิ่งให้พี่น้องมีสติรถพี่น้องเลยเนาะให้มีสติให้เพิ่นเอาผางซิ่งขึ้นรถเนาะให้เพิ่นเอาผางซิ่งขึ้นเพิ่นจะผิดสังเกตรถอะไรพี่น้องนี่เจอไว้เนาะพี่น้องเนาะแต่ละขีดมีเป็นเงินหมดสำหรับซีนงัวซีนหมูซีนหยังก็อย่าที่ใส่ราคาแพงปลาคือกันพี่น้องให้ติดตามนำกันและองศาของซิ่งพี่น้องข้าเจ้าจะมักปิ้นตาซิ่งไปหาเฮาเนาะแนวนี้เฉพาะกลโกงกับเจ้าเนาะหรือว่าปิ้นเสลียงมาแล้วนี้แล้วแต่ข้าเจ้าสินั่งเบื้องซ้ายเบื้องขวาถ้านั่งเบื้องขวาจะปิ้นซ้ายถ้านั่งเบื้องซ้ายจะปิ้นขวาพี่น้องเพื่อให้ข้าเจ้าละอันเลื่อมสายตาของเฮาให้มันไปขีดหนึ่งอีกเวลาตั้งสิ่งประชาชนเฮาส่วนหลายหรือว่าพนักงานองค์การใดก็ตามไปซื้อเขาเจ้าจะถือเบาพี่น้องคนเฮานี่เพราะว่าบ่บ่ได้สังเกตปานนั้นอันนี้ข้าพเจ้าเจอกับตัวเองแล้วก็คือว่ามีบทเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยเอาขอบมกขอบใจเนาะ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ไปหาแม่ค้าชาวขายที่เพิ่นโกงเฮาอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะมันสิเป็นแนวใดก็พิจารณานำกันเนาะสังเกตเราแหละไปตลาดเนาะถ้าผู้ใดถือเบาแล้วบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยขีดหนึ่งสองขีดก็เป็นเงินเป็นคำมาได้เนาะอิงตามเอาเป็นจังได๋ผู้ชมได้บทเรียนกันไปได้คือสิหลายสมควรเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นแหละข้าพเจ้าช่อง YouTube oud ditthavong ขอฝากไปยังผู้บริโภคหมดทุกคนให้มีสติเนาะพี่น้องเนาะควรสังเกตผู้ใดบ่เอาผางซิ่งขึ้นซิ่งและควรสังเกตทุกๆเทื่อเวลาไปซื้อเครื่องให้สังเกตเวลาผางซิ่งขึ้นอยู่ซิ่งให้มันซื่อเลขศูนย์พี่น้องและองศาของซิ่งให้เฮาได้เห็นซิ่งนำอย่าถือเบาให้แม่ค้าติดให้เนาะเพิ่นจะกินไปขีดหนึ่งสองขีดเนาะฝากกดไลค์กดแชร์อีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าคลิปนี้ถึกใจผู้ใดก็เป็นการดีเนาะแต่ว่าถ้าบ่ถึกใจก็ขอโทษขออภัยมายังในคลิปนี้เลยเนาะแล้วก็เป็นบทเรียนอันใดดีอันใดบ่ดีก็ถอดถอนบทเรียนนำกันฝากลงมาทางคอมเมนต์อยู่ลุ่มคลิปตัวนี้ได้แล้วข้าพเจ้าก็จะตอบคืนเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะสบายดี